เตาอบบาร์บีคิวนะครับ by thanut by thanut นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดซีนกันวันนี้เลยนะครับ เอ่อเตาเตานี้ทำอะไรได้บ้างครับอาจารย์
อันนี้มันเป็นสองระบบนะฮะ มันปิ้งย่างได้แล้วก็อบได้
ครับ
นะครับ อันนี้ถ้าอันนี้เป็นระบบอบ แต่ถ้าเราจะปิ้งย่างนะฮะ เราก็เปิด เปิดฝาขึ้นมา อันนี้เป็นถัง เอ็น จี วี นะฮะ เราก็มาหนา สามสี่ มิล
อืม
นะครับ เพราะถ้าทั่วๆไปมันพวกถังน้ำมันมันบางแป๊บเดียวมันก็ผุ เราก็มาล็อกเกี่ยวนี้ไว้ อืม อ่า แล้วเราก็มาปิ้งย่างด้านนี้ ถ้าเราจะเติมฟืนเติมอะไรถ่านไปนะฮะ เราปลดล็อกตัวนี้นะครับ ปลดล็อกตัวนี้ แล้วก็เกี่ยวไว้ อันนี้ก็เป็นระบบ เป็นระบบปิ้งย่างทั่วๆไป อ่า ถ้าจะเก็บก็ปลดออกนะฮะ นะครับ แล้วก็ปิดอันนี้
ไปซื้อน้ำแข็งมา
โอเค
แล้วสีสีที่ใช้เราเป็นสีเอ่อทนความร้อนฮะ หกร้อยห้าสิบ องศา
โอ้โห ครับ
ครับ
พร้อมใช้
พร้อมใช้ฮะ
โอเค
โอเค
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ